สวัสดีทักทายพี่น้องตอนค่ำคือเก่าครับตะวันกำลังจะลาลับขอบฟ้ากับบรรยากาศสวยครับพี่น้องเบิ่งครับ ตะวันกำลังจะตกดินครับท้องฟ้า อันแจ่มใส ทักทายพี่น้องคือเก่าครับกับในสวนเกษตรพอเพียงหรือว่าเกษตรบ้านนาบรรยากาศตอน ตะวันจะลับขอบฟ้าครับ ครับเป็นธรรมชาติครับ อาจจะมืดแน่แล้วแต่ว่าเป็นแสงสะท้อนจากแสงอาทิตย์ ครับ ก็ทักทายเอาไว้สั้นไหมครับกับบรรยากาศในช่วง ท้องฟ้า